เขากลับมาอีกครั้งครับ เขากลับมาอีกแล้ว เขากลับมายิ่งใหญ่ เขากลับมาโชว์ฟอร์มดี เขามีนามว่า เอ็นโกโล ก็องเต้ครับ โอ้โห กลับมาฟอร์มเทพอีกครั้งนะครับสำหรับทางด้านเอ็นโกโล ก็องเต้เนี่ยกองกลางตัวเก่งทีมชาติฝรั่งเศสครับ ล่าสุดครับก็ได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลทุกคนหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมออกมาอีกครั้งครับ ก็องเต้นั้นงัดฟอร์มการเล่นคุณภาพออกมาช่วยให้ทีมชาติฝรั่งเศสครับในเกมเฉือนชนะออสเตรียไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลุ่มดีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ เมื่อคืนใครดูเนี่ยบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ ก็องเต้ยังไงก็ยังเป็นก็องเต้ครับ ไม่ว่าจะไปเล่นลีกไหนกับทีมไหน ก็องเต้ก็ยังสุดเหมือนเดิมครับ ก็ยังเป็นผู้ชายที่มี สิบแปด ปอดเหมือนเดิมครับ ไม่มีเขานี่เมื่อบอกเลยครับเมื่อคืนนี้ฝรั่งเศสเหนื่อยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะไม่ได้สามแต้มด้วยซ้ำนะครับกองกลางวัย สามสิบสาม ปีครับสามารถตัดบอลได้หลายจังหวะครับโดยเฉพาะเนี่ยครับช่วงไคลแม็กซ์เลยครับจังหวะนี้คือช่วงท้ายเกมครับที่ออสเตรียเนี่ยเกือบจะตีเสมอได้จากจังหวะหลุดเดี่ยวของพาทริกวิมเมอร์ครับแต่ก็โดนไอเนี่ยครับมนุษย์สิบแปดปอดก็องเต้เนี่ยนะครับผมวิ่งมาสกัดไปหน้าตาเฉยเลยนะครับโอ้โหทำให้ ท่านผู้ชมและกองเชียร์หลายๆคนที่อึ้งไปเลยนะครับโอ้โหขนาดท้ายเกมนะครับเกมวิ่งแซงกองหลังตัวเองแล้ววิ่งแซงกองหน้าคู่ต่อสู้ครับคิดดูครับว่ามันสุดขนาดไหนนะครับหลังจบเกมครับก็องเต้ที่คว้าตำแหน่ง Man of the Match ไปครองเลยกล่าวว่าขอบคุณทุกคนผมดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งมันดีมากเลยผมชอบอยู่ในทีมชาติเนี่ยครับสั้นๆง่ายๆอย่างนี้เลยครับถ้าเป็นคนอื่นนะจะร่ายยาวแล้วต้องขอบคุณนู่นนี่นั่นขอบคุณพระเจ้าวันนี้ผมเล่นดีนู่นนี่นั่นแต่แกครับพูดได้แค่อย่างเดียวครับว่าขอบคุณทุกคนผมดีใจมากที่ผมได้กลับมาเล่นในทีมชาติเนี่ยแหละครับคือแองโกโล ก็องเต้ชายที่ทุกคนหลงรักครับชายคนนี้ไม่ว่าจะเล่นที่ไหนฟอร์มก็ยังเหมือนเดิมครับวิ่งไม่หมด สิบแปด ปอดของจริงทุ่มเททุกวินาทีในการลงเล่นครับบอกเลยครับว่าสุดจริงๆครับสำหรับแองโกโล ก็องเต้เมื่อคืนก็ได้คว้ารางวัล Man of the Match ไปนะก็ลุ้นกันต่อไปครับสำหรับทางด้านแฟนบอลฝรั่งเศสว่าฤดูกาลนี้เนี่ยทัวร์นาเมนต์เนี่ยฝรั่งเศสจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับผมสำหรับผมแล้วตราบใดที่ยังมีก็องเต้อยู่ในทีมครับฝรั่งเศสดีไม่ดีอาจจะไปถึงแชมป์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิป